สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ เสียงแหบๆมาอีกแล้วครับ เสียงแหบๆวันไหนไม่ได้ลงคลิปเหมือนกินข้าวไม่อิ่มนะครับ วันนี้ได้ทำการนี่นะครับ ตัดนะครับ ตัดกิ่งแขนงที่เราทาบไว้นะครับ ที่ใช้ต้นตอทาบไว้นะครับ ตัด แล้วก็จะห้อยไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ห้อยไว้ตรงนี้ก่อน ห้อยไว้ก่อน เพื่อใช้ร่มเงานี่เป็นที่ อนุบาลไปเลยนะครับ ถุงก็ยังชื้นอยู่ ดินยังชื้นอยู่ ถุงขนาดนี้ก็จะพอเลี้ยงไหมฮะ พอเลี้ยงกิ่งที่เราทาบไหม รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ผมว่าใบก็จะร่วงบ้างพอสมควรนะครับ เพราะว่าอาจจะ ไม่พอเลี้ยง รอดูต่อไปครับ ทดลองไปเรื่อยๆสวนเราเองไม่มีใครด่า ทำดีทำ สำเร็จก็ภูมิใจ ทำไม่สำเร็จก็เป็นบทเรียนนะครับฝึกฝนกันไป สนุกสนุกนะครับ อย่าไปซีเรียส เอาห้อยไว้อย่างนี้ก่อนครับ อนุบาลเป็นในตัวนะครับ ทุเรียนหมอนทองครับหมอนทองอายุ6 ปี นะครับ6 ปี ปีที่แล้วได้กินลูก1ลูกนะครับ มีดอกอยู่ 3-4 ช่อครับปีที่แล้ว ติดอยู่ช่อเดียว ได้ลูกหนึ่งครับ ก็ถือว่า ปีแรก นะครับ ปีแรกก็อร่อยแล้วครับนะครับเพราะว่าเราปลูกไปธรรมชาติ แล้วก็ ที่สำคัญคือเปลือกไม่หนาครับถึงเป็นปีแรกเปลือกก็ไม่หนา ลูกละ2 โลกว่าเกือบ3 โลนะครับที่ได้ มี4 ภูใหญ่ๆนะครับ ไม่ครบ5 ภู พร้อมแล้วดูเพชรสลัดสวยงามมากครับ ใบ สวยงามทีเดียว เพชรสลัดหมดแล้วครับ ใบกลางหมดแล้วนะครับ เรารับลมหนาวนี่แหละครับ ลมหนาวมาอีกรอบนี้ก็ ดู ว่าจะแทงตาดอกไหมนะครับ ไม่ได้ใช้สารแพ็คคงแพ็คโคเลยครับ สารแทงตาลงตาดอกอะไรก็ ไม่เคยใช้แล้วก็ใช้ไม่เป็นแล้วก็จะไม่ใช้ครับ ปล่อยธรรมชาติครับ แค่ไหนแค่นั้น เราคุณภาพเราถึงจะ ได้ทุเรียนที่อร่อยนะครับ ยืนยันนะครับว่าอร่อยมาก รสชาติหอมหวานนุ่มนวลนะครับ กลิ่นไม่แรงด้วยนะครับ กลิ่นนุ่มนวลหอมๆเนื้อเหนียว ละเอียดละมุนลิ้นนะครับ จริงๆนะครับไม่ได้โม้ เราผลผลิตเราไม่พอขายนะครับ ปีที่แล้วลูกค้าผิดหวังเยอะ นะครับ กิโลละ200ลูกค้าไม่มีถอย ไม่ได้โม้ อันนี้ต้นซุปเปอร์สตาร์ผม ไว้ไปตลาดแล้วเหมือนกันนะครับ ไว้ไปตลาดแล้ว ก็ตอนนี้กักโศกอยู่ครับ2 วันแล้วนะครับ กักน้ำได้2 วันแล้วครับ เพราะว่าฝนไม่ตก2 วันแล้ว นะครับ ก็ พอใบเขียวเข้มลมหนาวมาปุ๊บ ดอกเยอะๆนะจ๊ะ2 ต้นพี่น้องครับปลูกในวันเดียวกัน อีกต้นหนึ่งก็เรียบร้อยไปแล้วครับ เชื้อรากิน ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้นะครับ รากเน่าคนเน่าไฟท็อปไม่รู้อะไรนะครับ อยู่ดีๆก็ ยืนต้นตาย แต่ที่แน่เห็นลาชมพูเต็มต้นครับ ลาชมพูมันลายจริงๆต้นนี้ก็โดนลาชมพูกินโทรมครับ แต่ก็ฟื้นมาได้ ต้นนี้4 ปีไปปลายครับ5 ปีประมาณนี้แหละครับ4 ปีปลาย เจ้าของกิ่งพันธุ์บอก หลงลับแล เราก็ไม่เคยเห็นหลงลับแลมาก่อนก็คิดว่าใช่ครับ ไม่ได้ศึกษาไม่ได้ตอนนั้น ไม่ได้ดู YouTube อะไรครับ ซื้อมา กลายเป็นหมอนทองเฉย ไม่เคยเห็นหลงลับแลครับ เขาบอกหลงลับแลก็ซื้อมา กลายเป็นหมอนทองนะครับ อะไรก็ได้ขอให้มีลูกครับ ดูหญ้ารกมากครับ ตอนนี้ก็ ยอดออกมาอีกแล้วแทงยอดออกมาอีกแล้ว 3 ปีกว่านะครับ 3 ปีกว่าตัวนี้ ช่วงหลังนี่ส่วนใหญ่จะ3 ปีกว่า แล้วก็2 ปี อันนี้ก็3 ปีกว่านะครับ ครบ3 ปีเดือนมิถุนายนนะครับ3 ปีเดือนมิถุนา อันโน้นก็3 ปีเดือน มิถุนาที่ผ่านมานะครับ หญ้ารกมากครับ ดูต้นบกต้นบกกำลังงามเลย ชอบจริงๆก็ต้นบก ปลูกไปดูครับ แต่ชอบกินนะครับแกงบุก แต่แกงเองไม่เป็นครับ คนแกงให้กินก็ไม่อยู่แล้วครับคือแม่นะครับ แม่กับยายนะครับ แกงให้กินนะครับ อร่อยครับเหมือนแกงบอนนะครับ แม่ไม่อยู่ยายไม่อยู่ก็ไม่มีใครแกงให้กิน นะครับอีบุกต้นบุก ตอนนี้เพสลาดไปแล้วครับ พร้อม หลงลับแล ซื้อนี่นา เขียวเกษตรนะครับ เขียวเกษตรเนื้อหนาหนังเขียวเกษตรต้นละ50 บาทจากปราจีนมาปลูกครับ เพราะคงจะได้กินก่อนทุเรียนย่านนี้ครับ ชอบเนื้อหนาครับ เนื้อหนาหนังครับ แต่จริงหาเนื้อหนาเนื้อไม่เคยมีครับต้องรอให้มันกลาย ชอบกินเนื้อหนาเนื้อนิ่มดี เนื้อหนาหนังบางที่ก็ สักๆครับเป็นเม็ด สักๆไม่อร่อย แตกยอดดีครับ หนามดำ หนามดำจากบุรพาพันไม้3 ปีกว่า3 ปีเดือนกันยาครับครบ3 ปีเดือนกันยาที่ผ่านมานี้ สูงใหญ่ ตัวนี้ครบ3 ปีเดือนสิงหา นะครับ หมอนทอง โอเคครับผมคลิปนี้ พาชมแค่นี้แหละครับขอบคุณสวัสดีครับ